ข่าวนี้ค่ะมารับคำท้าจาก รับคำท้าสามนะคะในจากจาก channel nn underscore channel นะคะ ก็รับคำท้าสิบข้อนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะทิ้งชื่อ nn underscore channel นะคะ ก็มาดูข้อแรกกันก่อน เลือกสกุชชี่มา สี่ ชิ้นนะคะ ก็เป็นวอฟเฟิล เมลอน เค้กอีลิก พาปิไส้ไหล ข้อที่สองสกุชชี่ไหนแพงที่สุดนะคะ เป็นเค้กอีลิกเลย สามร้อยเจ็ดสิบ ข้อที่สามชิ้นไหนถูกที่สุด วอฟเฟิลกับเมลอนนะคะ ได้ฟรี ข้อที่สี่ ข้อที่สี่ชิ้นไหนที่ชิ้นไหน slow ที่สุดเค้กอีลิกเลยไม่ต้องถาม ข้อที่ห้าเลือกสกุชชี่ไม่ชอบสี่ชิ้นเป็น แบรนด์กุดิธรรมะ นี่ ตามนี้นะคะ ตามนี้ มันจะเต็มข้อหกสกุชชี่ที่ชิ้นไหนได้ฟรีเป็นโดนัท เจ็ดสกุชชี่ที่เข้ากับตัวเอง เป็นไข่ขี้เกียจแปดสกุชชี่ที่ห่วงที่สุดเค้กอีลิกนะคะ ซ้ำกันได้นะ เอ้ย นั่นแหละ สกุชชี่เก้าสกุชชี่ที่อยากปล่อยนะคะ ก็เป็น โลนี่นะคะ ข้อที่สิบกับสกุชชี่ห้าวิค่ะ เลือกเป็นกุดิธรรมะ อืม โอ้ย ก็หมดไปแล้วนะคะ ก็ถ้าใครอยาก ใครอยากจะทำก็ทำได้เลยนะคะ ก็ เราให้ทุกคนทำได้เลย ไม่ได้ท้าต่ออะไรสำหรับวันนี้ค่ะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยค่ะ อย่าลืมกดแชร์ด้วยค่ะ บ๊ายบาย ดีเนาะ